สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ รายการที่จะพาไปสำรวจโลกของหนังสืองานเขียนและก็วรรณกรรมต่างๆ นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวประเภทหนึ่งที่ผมว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านตากันมาบ้าง แต่คำถามก็คือทำไมเรื่องสั้นบางเรื่องที่เขียนขึ้นมาเมื่อเกือบศตวรรษที่แล้ว ถึงยังคงมีพลังสั่นสะเทือนใจเราได้จนถึงทุกวันนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความคลาสสิกอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของกลไกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในศิลปะการเล่าเรื่อง ที่ทำให้เรื่องราวสั้นๆเนี่ยสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่มากๆได้
ใช่เลยครับ และวันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กัน โดยใช้กรณีศึกษาเป็นเรื่องสั้นระดับตำนานเรื่องหนึ่งของไทย นั่นก็คือซาเก๊าะของมนัสจรรยงค์ ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2486
โห นานมากเลยนะคะ
นานมากครับ แต่ก่อนที่เราจะไปผ่าตัดเรื่องนี้กันเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องมือกันก่อน ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญอย่างครูมอลลี่ แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับตัวนักเขียนเอง แล้วก็บทวิเคราะห์ที่เจาะลึกตัวเรื่องซาเก๊าะโดยตรง เป้าหมายของเราก็คือ เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือหัวใจของเรื่องสั้น แล้วก็ทฤษฎีต่างๆ เนี่ยมันถูกนำมาใช้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นอมตะได้อย่างไร โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามที่ พื้นฐานที่สุดก่อนเลย เวลาเราพูดคำว่าเรื่องสั้น จริง ๆ แล้ว แก่นของมันคืออะไรกันแน่ครับ มันเป็นแค่เรื่องที่ไม่ยาวเฉยๆหรือเปล่า
การบอกว่าเรื่องที่ไม่ยาวก็ไม่ผิดนะคะ แต่มันอาจจะเป็นแค่เปลือกนอก ตามข้อมูลจากครูมอลลี่เนี่ย หัวใจของเรื่องสั้นจะอยู่ที่ความเป็นเอกภาพหรือ unity ค่ะ หมายความว่าทุกอย่างในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เหตุการณ์ หรือบรรยากาศ จะต้องมุ่งไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย เพื่อสร้างผลกระทบเดียวที่ทรงพลังที่สุดให้กับคนอ่าน
เหมือนเป็นกระสุนนัดเดียวที่เล็งเป้าอย่างแม่นยำแทนที่จะเป็นปืนกลที่แบบสาดกระสุนไปทั่วแบบนวนิยายอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ ใช่เลย นวนิยายอาจจะมีเวลาสำรวจตัวละครหลายตัว มีพล็อตย่อยมากมาย
ครับ
แต่เรื่องสั้นที่ดีเนี่ย จะจับจ้องไปที่ช่วงเวลาสำคัญ หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญแค่ครั้งเดียวของตัวละคร แล้วขยี้ตรงนั้นให้ถึงที่สุด จนเกิดจุดสุดยอดหรือไคลแม็กซ์ที่น่าจดจำ และที่สำคัญก็คือมันต้องสมบูรณ์ในตัวเอง คืออ่านจบแล้วได้สารที่ครบถ้วน ไม่ต้องมีภาคต่อค่ะ
ที่บอกว่าต้องสมบูรณ์ในตัวเองนี่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะบางทีผมอ่านเรื่องสั้นบางเรื่องจบแล้วรู้สึก ค้างคาใจมันมีอะไรให้คิดต่ออีกเยอะแยะเลย แบบนี้ถือว่าไม่สมบูรณ์นี่เปล่าครับ หรือว่าความค้างคานั่นแหละคือความสมบูรณ์แบบหนึ่งของมัน
นั่นเป็นคำถามที่คมมากค่ะ คือในโลกของเรื่องสั้นสมัยใหม่ ความค้างคาที่กระตุ้นให้คนอ่านคิดต่อเนี่ย ก็ถือเป็นความสมบูรณ์ในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน มันคือการจบที่ปลายเปิด แต่เป็นปลายเปิดที่ผู้เขียนจงใจสร้างไว้นะคะ ไม่ใช่จบแบบเขียนไม่เสร็จ ความสมบูรณ์ในที่นี้ก็เลยหมายถึงการที่เรื่องได้บรรลุเป้าหมายทางอารมณ์หรือทางความคิดที่ผู้เขียนตั้งใจไว้แล้วนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเห็นภาพชัดขึ้นมากเลย ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเรื่องสั้นคืออะไร คำถามต่อมาคือมันมีกี่แบบกันแน่ ในบทสัมภาษณ์ครูมอลลี่พูดถึงวิธีแบ่งประเภทไว้ 2 แนวทางหลักๆ ซึ่งน่าจะช่วยให้เรามีเครื่องมือในการมองเรื่องสั้นได้เฉียบคมขึ้น
ใช่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องท่องจำทุกประเภทเป๊ะๆก็ได้นะคะ แค่เข้าใจคอนเซปต์ก็พอ ลองนึกภาพว่าเรากำลังดูรถคันหนึ่งอยู่ แนวทางแรกที่มาจากนักวิชาการรุ่นเก่าอย่างอาจารย์เจือสัตเวทิน ท่านจะมองไปที่เครื่องยนต์ของเรื่องค่ะ คือดูว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปข้างหน้าเป็นหลัก
เครื่องยนต์ของเรื่องหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงสิ่งที่ผู้เขียนเน้นมากที่สุดค่ะ เช่น ถ้าเน้นพล็อตที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน ชวนติดตามแล้วไปหักมุมตอนท้าย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นชนิดผูกเรื่องหรือ plot story แต่ถ้าเรื่องเดินไปข้างหน้า ด้วยการตัดสินใจหรือพฤติกรรมของตัวละครเป็นหลัก อันนี้ก็จะเรียกว่าเรื่องสั้นชนิดสร้างตัวละครหรือ character story หรือบางเรื่องอาจจะเน้นการบรรยายจนเราแทบจะได้กลิ่นหรือรู้สึกถึงความหนาวเหน็บในเรื่อง อันนั้นก็คือการใช้บรรยากาศหรือ atmosphere เป็นตัวขับเคลื่อนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าผู้เขียนจะเลือกเครื่องยนต์ที่เหมาะกับเรื่องที่อยากจะเล่าที่สุด และแนวทางที่2ล่ะครับ เป็นยังไง
แนวทางที่ 2 มาจากมุมมองของอาจารย์สุชาติสวัสดีศรี ซึ่งจะมองเรื่องสั้นไทยในยุคใหม่มากขึ้น แนวทางนี้จะไม่ได้มองที่เครื่องยนต์แล้วค่ะ แต่มองที่เป้าหมายหรือปลายทางของเรื่อง ว่าเรื่องนี้อยากจะพาคนอ่านไปที่ไหน
น่าสนใจมากครับ เป้าหมายของเรื่อง เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น เรื่องนี้อยากจะสะท้อนความจริงในสังคมแบบตรงไปตรงมาเหมือนกระจกเงาไหม อันนี้ก็จะเรียกว่ากลุ่มอรรถนิยมหรือ realism หรืออยากจะวิพากษ์สังคมแบบเจ็บๆ คันๆ ผ่านเรื่องเล่าเปรียบเทียบ อันนี้ก็เป็นกลุ่มกระเทาะสังคมหรือ satire หรือบางทีผู้เขียนอาจจะอยากทดลองรูปแบบการเล่าเรื่องใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทดลองไปเลย การมองแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่าเรื่องสั้นไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการแสดงความคิดเห็นต่อสังคมได้ด้วย
โห พอมีเครื่องมือพวกนี้แล้วเหมือนเรามีเลนส์กล้องหลายตัวเลยนะครับ จะซูมเข้าไปดูการทำงานของตัวละคร หรือจะถ่ายมุมกว้างเพื่อดูแนวคิดของเรื่องก็ได้หมดเลย ไหนๆก็มีเครื่องมือครบมือแล้ว เรามาลองใช้กับเคสที่ถือว่าสุดยอดที่สุดเคสหนึ่งในวงการวรรณกรรมไทยดีกว่าครับ ราชาเรื่องสั้นไทยอย่างมนัสจรรยงค์
เหมาะสมที่สุดเลยค่ะ เพราะผลงานของมนัสจรรยงค์นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้เครื่องมือทุกอย่างที่ว่ามาได้อย่างเชี่ยวชาญ จากงานวิจัยที่เรามีอยู่ มนัสจรรยงค์เกิดที่เพชรบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2450 มีผลงานเรื่องสั้นที่ประมาณกันว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 เรื่อง
1,000 เรื่อง โห นี่มันเหลือเชื่อมากนะครับ คือท่านต้องเขียนแทบจะทุกวันเลยหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วอะไรคือลายเซ็นที่ทำให้งานของท่านโดดเด่นจนได้รับการยอมรับขนาดนั้นครับ
เอกลักษณ์สำคัญของท่านคือการหยิบเอาชีวิตของคนธรรมดาธรรมดา โดยเฉพาะคนในชนบท มาเล่าได้อย่างถึงแก่น มีเลือดมีเนื้อมากๆ และหัวใจสำคัญที่มักจะปรากฏในงานของท่านก็คือความขัดแย้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างคนกับคน คนกับโชคชะตา หรือที่ลึกที่สุดคือความขัดแย้งในใจของตัวละครเอง ซึ่งทำให้เรื่องของท่านมันเรียว แล้วก็จี้ใจดำคนอ่านมาทุกยุคทุกสมัยเลย
แล้วเรื่องที่เราจะเจาะลึกกันในวันนี้ ซาเก๊าะก็คือหนึ่งในผลงาน masterpiece ของท่าน ที่ยังทรงพลังมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ซาเก๊าะมีฉากหลังเป็นวัฒนธรรมวัวชนของภาคใต้ ซึ่งอาจจะดูเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มนะคะ แต่จริงๆ แล้วมนัสจรรยงค์แค่ยืมฉากนี้มาใช้เป็นเวทีเพื่อตีแผ่สัจธรรมที่เป็นสากล นั่นก็คือความโลภของมนุษย์ ที่สุดท้ายแล้วมันจะนำทางไปสู่ความพินาศได้อย่างไร
ผมขอถามแบบคนที่ไม่เคยอ่านมาก่อนเลยนะครับ ซาเก๊าะนี่คือชื่อคนหรือว่าชื่ออะไรครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ซาเก๊าะคือชื่อของวัวชนค่ะ และนี่คือความอัจฉริยะอย่างแรกของเรื่องนี้เลย คือตัวละครเอกที่ชื่อเรื่องตั้งตามไม่ใช่คนแต่เป็นวัว
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าตัวละครหลักจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนเรื่องคือวัวเหรอครับ
ไม่เชิงค่ะ ตัวละครที่เป็นคนและเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งในเรื่อง คือเจ้าของวัวที่ชื่อฮายิสะ เขาคือตัวแทนของมนุษย์ที่ถูกความโลภครอบงำ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ผู้เขียนใช้ซาเกาะซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเหมือนไม้บรรทัดวัดความเป็นคนของฮายิสะค่ะ
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ น่าสนใจมากเลย
คือในเรื่องนี้ซาเกะไม่ได้เป็นแค่วัว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ศักดิ์ศรี และความกล้าหาญบริสุทธิ์ ตามสัญชาตญาณของสัตว์
ครับ
แต่มนัสจรรยงค์พลิกมุมมองทั้งหมดเลยค่ะ เขาใช้สัญชาตญาณที่ซื่อตรงของสัตว์นี่แหละ มาเป็นกระจกสะท้อนความตกต่ำทางศีลธรรมของมนุษย์ ยิ่งซาเกะแสดงความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรีของมันออกมามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเห็นว่าผู้เป็นนายของมันตกต่ำลงไปมากเท่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องคนกับสัตว์แล้วค่ะ แต่มันคือการตั้งคำถามว่าอะไรคือความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง
ผมจำได้ว่าตอนอ่านฉากสำคัญก่อนการแข่งขันครั้งสุดท้ายนี้มันบีบคั้นหัวใจมากๆเลยนะ ฉากที่ฮายิซะตัดสินใจทรมานซาเกะ ให้อดข้าวอดน้ำ นอนตากยุงเพื่อให้มันหงุดหงิดดุร้าย แล้วจะได้ชนะพนันก้อนโต มันคือจุดที่ความโลภได้ทำลายความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ที่เลี้ยงมาจนหมดสิ้นเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องเลย ถ้าเราเอาเลนส์ที่เราคุยกันตอนแรกมาส่องดู จะเห็นเลยว่านี่คือตัวอย่างชั้นครูของเรื่องสั้นชนิดสร้างตัวละคร เพราะเรื่องทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ครั้งเดียวของฮายิซะ และถ้ามองด้วยเลนส์ของอาจารย์สุชาติ ก็จะเห็นว่ามันเป็นทั้งแนวอรรถนิยมหรือ realism เพราะบรรยายวิถีชีวิตคนใต้ การพนันวัวชนได้สมจริงมาก
ครับ
และในขณะเดียวกันก็เป็นแนวกระเทาะสังคมหรือ satire ที่วิพากษ์กิเลสของมนุษย์ได้อย่างเจ็บแสบ
ในบทวิเคราะห์ยังพูดถึงการสร้างบรรยากาศที่สมจริงมาก ๆ ด้วย อย่างการบรรยายถึงกลิ่นยางพาราเหม็นอู้ คืออ่านแล้วแทบจะได้กลิ่นนั้นโชยออกมาจากหน้ากระดาษเลย มันทำให้เรารู้สึกเหมือนไปนั่งอยู่ในสนามวัวชนนั่นจริง
ยังใช้มุมมองของตัวละครอีกตัวที่ชื่อไพศาลเป็นคนเล่าเรื่องทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนที่ไปสังเกตการอยู่ข้างๆไฮยิซะ ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาอย่างใกล้ชิด และจุดที่ทรงพลังที่สุดที่ถูกพูดถึงในทุกบทวิเคราะห์ ก็คือฉากจบที่น่าสะเทือนใจค่ะ
ฉากจบที่ ซาเตาะสู้จนตัวตาย
ใช่ค่ะ ในท้ายที่สุดซาเก๊าะทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบ มันสู้สุดชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีจนล้มคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็ตายคาสนาม มันซื่อสัตย์ต่อนายของมันจนลมหายใจสุดท้าย แต่ชัยชนะของมันกลับกลายเป็นหายนะของไฮยิซะ ที่ขายสวนยางทั้งหมดมาทุ่มพนันในครั้งนี้ จนต้องสิ้นเนื้อประดาตัว
ผมจำได้ว่าตอนอ่านฉากนี้ครั้งแรก ผมต้องวางหนังสือลงเลยนะ มันจุกอก คือเราเอาใจช่วยวัวตัวหนึ่งที่สู้สุดชีวิต แต่ชัยชนะของมันกลับทำลายทุกอย่างของเจ้าของ มันเป็นชัยชนะที่ว่างเปล่ามากๆ และประโยคปิดท้ายที่บรรยายถึงซาเกาะก็คือที่สุดแล้วจริง ๆ
ประโยคนั้นคือ Master Stroke เลยค่ะ ที่บอกว่ามันตายเสียแล้ว มันได้ทำงานให้แก่นายของมัน มันได้บำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ของมันแล้ว ตามประสาสัตว์ที่ซื่อตรงจงรักต่อนายมัน ประโยคนี้มันตบหน้าเราฉาดใหญ่เลย มันคือการเปรียบเทียบความแตกต่างอย่างสุดขั้วระหว่างสัญชาตญาณอันซื่อตรงของสัตว์ กับกิเลสตัณหาของมนุษย์ มันทำให้เราเห็นว่าบางครั้งศักดิ์ศรีของสัตว์ตัวหนึ่ง อาจสูงส่งกว่าจิตใจของคนที่ถูกความโลภกัดกินไปแล้วก็ได้
สุดยอดจริง ๆ ครับ พอได้มาวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้แล้ว ยิ่งเห็นความอัจฉริยะของผู้เขียนเลย วันนี้เราเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าทำไมเรื่องสั้นเก่าๆ ถึงยังส่งพลัง และผมคิดว่าเราได้คำตอบแล้วนะครับ มันคือการใช้ทุกองค์ประกอบ ทั้งตัวละครที่น่าจดจำบรรยากาศที่สมจริง และแนวคิดที่เป็นสากล มาหลอมรวมกันเพื่อสร้างผลกระทบเดียวที่ส่งพลัง เหมือนกระสุนนัดเดียวที่ยิงตรงเข้ากลางใจคนอ่านเลย
ถูกต้องค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าคิดต่อจากเรื่องซาเกะสักนิดค่ะ ในตอนท้ายของเรื่องผู้เล่าเรื่องได้ตั้งคำถามลอยๆขึ้นมาว่าทำไมหนอจึงไม่มีอำนาจอะไรลงโทษเจ้ามนุษย์ป่าเถื่อน ซึ่งหมายถึงฮายีซะ การที่คำถามนี้ซึ่งถูกเขียนขึ้นเมื่อ 80 กว่าปีก่อน ยังคงฟังดูร่วมสมัยและจี้ใจดำผู้อ่านในยุคปัจจุบันได้อย่างไม่มีอะไรขวางกั้น
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ หรือนี่อาจจะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เราเห็นว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความโลภแบบเดียวกับในเรื่องซาเกะนั้น จริง ๆ แล้วมันยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ารอบตัวเราอยู่เสมอ แค่เปลี่ยนฉากจากสนามวัวชน ไปเป็นสนามอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราเท่านั้นเอง
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Debate จาก Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ รายการที่จะพาคุณไปสำรวจแง่มุมต่างๆ ของงานเขียนแล้วก็วรรณกรรม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสั้นของไทยครับ โดยเฉพาะผลงานของนักเขียนชั้นครูอย่างมนัสจรรยงค์ที่หลายๆ คนยกให้ท่านเป็นราชาเรื่องสั้นไทยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และประเด็นที่เราจะมาถกกันวันนี้ก็คือ เราจะเข้าถึงแก่นของเรื่องสั้นเหล่านี้ได้ด้วยวิธีไหนดีที่สุด คือมันมีกรอบการมองอยู่สองแบบใหญ่ ๆ ที่นักวิจารณ์วรรณกรรมไทยเราใช้กันมานาน
ครับคำถามสำคัญของเราในวันนี้ก็คือว่า ระหว่างการมองผ่านเลนส์แบบดั้งเดิม ที่เราท่านๆอาจจะเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ของอาจารย์เจือสตเวทิน ที่เน้นไปที่องค์ประกอบ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือของเรื่องสั้น อย่างเช่น โครงเรื่อง ตัวละครบรรยากาศ กับอีกแนวทางหนึ่งที่มาทีหลังในยุคที่สังคมเข้มข้นขึ้น ของคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีที่มองลึกลงไปที่เจตนา หรือว่าสิ่งที่เรื่องสั้นกำลังทำกับสังคม เช่น เป็นงานแนวสัจนิยม หรือเป็นแนวเสียดสีสังคมแบบว่า กรอบแบบไหนที่จะทำให้เราเข้าใจความยิ่งใหญ่ของเรื่องสั้นระดับตำนานอย่างซาเก๊าะได้ลึกซึ้งกว่ากัน
ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะมาในมุมที่ว่า การมองผ่านกรอบของคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีที่เน้นเรื่องเนื้อหาและสารที่ส่งถึงสังคมเนี่ยค่ะ มันให้ภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ลึกซึ้งกว่า
ส่วนผมจะขอเป็นตัวแทนของมุมมองที่ว่า รากฐานที่แท้จริงของศิลปะการเล่าเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่องค์ประกอบพื้นฐาน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ไม่แน่นพอการตีความอื่นๆ ก็อาจจะลอยได้ครับ
น่าสนใจค่ะ เริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ คือผมมองว่าการจะเข้าใจศิลปะของเรื่องสั้นจริง ๆ เนี่ย เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น กลับไปที่พื้นฐานที่อาจารย์อย่างเจอสตเวทิน หรือประทีปเหมือนนินท่านวางเอาไว้ให้ ท่านสอนให้เรามองลึกลงไปในโครงสร้างว่านักเขียนสร้างโลกของเขาขึ้นมาได้ยังไง มันคือการมองแบบช่างที่กำลังชื่นชมผลงานศิลปะ คือดูว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรบ้าง มีการวางโครงเรื่องที่น่าติดตามไหม การสร้างตัวละครมีมิติหรือเปล่า บรรยากาศที่สร้างขึ้นมันสมจริงแค่ไหน แล้วก็สุดท้ายคือมันให้แนวคิดอะไรกับเราบ้าง ซึ่งกรอบนี้ทำให้เราเห็นฝีมือของนักเขียนได้ชัดเจนมาก พอเรามาดูเรื่องซาเก๊าะของมนัสจรรยงค์นะครับ นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เรียกว่า เรื่องสั้นชนิดสร้างตัวละครหรือ character story เลยครับ เพราะอะไร เพราะหัวใจของเรื่องทั้งหมดมันถูกขับเคลื่อนด้วยการกระทำความคิด และก็การเดินทางภายในของตัวละครฮายิสะ ครั้งแรกที่ผมอ่านเรื่องนี้ สิ่งที่มันติดอยู่ในใจ ไม่ใช่ประเด็นทางสังคมอะไรเลยนะ แต่เป็นภาพของฮายิสะที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากคนที่รักวัวของตัวเองมาก ไปสู่คนที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อเงินจากการพนัน การที่มนัสสามารถสร้างตัวละครที่น่าจดจำและทำให้เราอินไปกับชะตากรรมของเขาได้ขนาดนี้ นี่แหละครับคือแก่นแท้ของความสำเร็จ
อืม เข้าใจมุมมองนั้นเลยค่ะ แล้วก็เห็นด้วยว่าฝีมือการสร้างตัวละครของมนัสนั้น ยอดเยี่ยมมากจริง ๆ แต่ว่าดิฉันอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งค่ะว่า ถ้าเราหยุดอยู่แค่ตรงนั้น เราอาจจะพลาดเป้าหมายที่ใหญ่กว่าที่มนัสต้องการจะสื่อสารก็ได้นะ ดิฉันมองว่ากรอบการวิเคราะห์ของคุณสุชาติสวัสดิศรีซึ่งท่านเป็นนักวิจารณ์ในยุคหลัง ที่มองวรรณกรรมในฐานะเครื่องมือทางสังคมมากขึ้น มันช่วยเปิดตาเราให้เห็นมิติอื่น กรอบของท่านจะแบ่งเรื่องสั้นตามสิ่งที่มันพยายามจะทำ เช่น กลุ่มอรรถนิยม คือสะท้อนความจริง กลุ่มสัญลักษณ์ คือใช้สิ่งหนึ่งแทนอีกสิ่งหนึ่ง หรือกลุ่มกระเทาะสังคม คือวิพากษ์วิจารณ์สังคม การมองแค่ว่าซาเกะเป็นเรื่องสั้นสร้างตัวละครอย่างเดียวดิฉันว่ามัน อาจจะผิวเผินไปหน่อย มันเหมือนเราชมว่ารถคันนี้เครื่องยนต์ดีมาก แต่เราไม่ได้ถามเลยว่า รถคันนี้กำลังจะขับไปที่ไหน สำหรับดิฉันซาเก๊าะไม่ใช่แค่เรื่องของฮายิซะ แต่ควรถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัญลักษณ์ และกลุ่มกระเทาะสังคมอย่างชัดเจน เพราะวัวซาเก๊าะไม่ใช่แค่วัว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความดี ความซื่อสัตย์หรือแม้แต่ศักดิ์ศรีที่กำลังถูกทำลายโดยฮายิซะ ซึ่งเป็นตัวแทนของความโลภและกิเลสที่อยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน เรื่องนี้มันกำลังวิพากษ์สภาวะของสังคมได้อย่างเฉียบคมมากค่ะ
โอเคครับ พอคุณพูดถึงสัญลักษณ์ มันก็ทำให้ผมนึกถึงฉากสำคัญสำคัญในเรื่องนะ แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า แล้วแก่นแท้ของเรื่องมันอยู่ที่ไหนกันแน่ พลังของเรื่องซาเก๊าะในมุมของผมนะ มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ที่มันพังทลายลง เราในฐานะคนอ่าน เราผูกพันกับเรื่องราวผ่านโศกนาฏกรรมของเจ้าซาเก๊าะและการตกต่ำทางศีลธรรมของฮัจยีซะ มนัสจรรยงค์ไม่ได้แค่บอกเราว่าฮัจยีซะเป็นคนโลภ แต่เขาแสดงให้เราเห็นภาพเลยจำได้ไหมครับ ฉากที่เขาบรรยายว่าตอนแรกฮัจยีซะรักซาเก๊าะมากขนาดไหน ดูแลอย่างดี กินดีนอนกลางมุ้ง แต่พอเข้าสู่วังวนของพนันเขากลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เช่นการเอาน้ำร้อนราดหลังวัว หรือปล่อยให้อดอาหารเพื่อหวังผลในสนามชนวัว ฉากพวกนี้มันบีบคั้นหัวใจมาก เพราะมันคือการสำรวจจิตใจมนุษย์ที่กำลังพังทลายลงเพราะกิเลส นี่คือแก่นที่ทรงพลังที่สุดสำหรับผม มันคือเรื่องของคน
อือหื
ดิฉันเข้าใจเลยที่คุณพูดมาเรื่องฉากเหล่านั้น แต่พอลองคิดดูแล้วมันทำให้ดิฉันสงสัยว่า มนัสสร้างฉากที่โหดร้ายพวกนั้นขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อแค่จะแสดงให้เห็นว่าฮายิสะเปลี่ยนไปหรอ ดิฉันว่ามันลึกกว่านั้นนะ ตัวละครและฉากเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้เป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นคือการสื่อความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่คุณพูดถึงนั่นแหละค่ะ ฮายิสะไม่ใช่แค่คนโลภธรรมดา แต่เขาคือภาพแทนของกิเลสที่มันไร้ขีดจำกัด ส่วนซาเกะก็คือภาพแทนของคุณธรรมหรือความดีงามที่ถูกย่ำยี มีบทวิเคราะห์หนึ่งที่ชี้เห็นประเด็นนี้ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าในขณะที่มนุษย์อย่างฮายิสะกลับไปใช้สัญชาตญาณดิบที่โหดร้ายเพื่อเอาชนะ แต่สัตว์อย่างซาเกะกลับแสดงออกถึงศักดิ์ศรีและความสง่างามแม้ในวาระสุดท้ายของมัน มันน่าคิดนะคะว่าใครกันแน่ที่เป็นสัตว์ที่แท้จริง ดังนั้นการต่อสู้ในสนามวัวชน จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนกับวัว แต่มันคือการต่อสู้เชิงปรัชญาระหว่างความดีกับความชั่วที่เกิดขึ้นในใจเราทุกคน กรอบของคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีทำให้เราเห็นมิตินี้ได้ชัดเจนขึ้นมาก
คุณพูดถูกนะว่ามันมีการต่อสู้เชิงปรัชญาอยู่ แต่ผมก็ยังกลับไปที่คำถามเดิมว่า แล้วความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งขนาดนั้น มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้าไม่มีฝีมือในการสร้างตัวละครและบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเป็นฐานรองรับ คุณนึกออกไหมครับว่ามนัสใช้กลวิธีของเรื่องสั้นชนิดสร้างตัวละครและสร้างบรรยากาศได้อย่างหมดจดมาก การพรรณนาภาพสนามวัวชน กลิ่นดิน กลิ่นเหงื่อ เสียงโห่ร้องของผู้คน วิถีชีวิตของคนใต้ที่ผูกพันกับการเลี้ยงวัวชน ทั้งหมดนี้มันทำให้โลกของซาเกะมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ เราถึงเชื่อในความขัดแย้งนั้นได้ เราถึงรู้สึกเจ็บปวดไปกับการกระทำของฮายิซะได้ ถ้าไม่มีรากฐานขององค์ประกอบที่แข็งแรงพวกนี้ สัญลักษณ์มันก็จะเป็นแค่แนวคิดที่ว่างเปล่า ลอยอยู่ในอากาศ มันจะไม่มีพลังกระทบใจเราได้เลย
ค่ะ นั่นเป็นประเด็นที่ดิฉันไม่เถียงเลยค่ะว่าฝีมือเชิงช่างของมนัสสุดยอดจริง ๆ แต่ดิฉันอยากจะมองต่างมุมว่ากลวิธีเหล่านั้นมันเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย กรอบของคุณสุชาติทำให้เราถามคำถามต่อไปได้ว่า แล้วเขาใช้เครื่องมือที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้เพื่อสร้างอะไรขึ้นมา มันทำให้เราเห็นว่าผู้เขียนใช้การสร้างตัวละครที่สมจริง ใช้การพรรณนาบรรยากาศที่จับใจ เพื่อสร้างเรื่องสั้นประเภทกระท้อสังคม หรือประเภทสัญลักษณ์ขึ้นมา อย่างในบทวิเคราะห์เรื่องซาเกะที่เราอ่านกันมา เขาชี้ให้เห็นเลยว่ามนัสใช้บทสนทนาที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดา ระหว่างนักพนัน หรือการเล่าเรื่องที่เรียบง่าย เพื่อเผยให้เห็นธีมของความโลภที่มันกัดกินสังคม ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างตัวละครเท่านั้น แต่เพื่อวิจารณ์สังคมการพนัน และชี้ให้เห็นสัจธรรมของชีวิต การมองผ่านกรอบนี้จึงเป็นการมองไปที่ผลลัพธ์และเจตนาของงานศิลปะ ไม่ใช่แค่หยุดอยู่แค่การชื่นชมส่วนประกอบของมัน
โอเค ผมเห็นภาพชัดขึ้นนะ งั้นเราลองคุยกันในเชิงปฏิบัติก็ได้ว่า กรอบการวิเคราะห์แบบไหนมันมีประโยชน์ต่อคนอ่านหรือคนเขียนมากกว่ากัน ถ้าเรามองแบบนี้ล่ะครับว่าสำหรับนักเขียนรุ่นใหม่ หรือคนที่เพิ่งเริ่มอ่านวรรณกรรมอย่างจริงจัง กรอบของเจือสตะเวทินมันมีประโยชน์ในทางปฏิบัติมากกว่านะ เพราะมันเหมือนแบบว่าคู่มือสอนให้เรารู้จักโครงสร้างและส่วนประกอบที่สำคัญของการเล่าเรื่อง มันเหมือนการสอนให้รู้จักเครื่องยนต์ กลไกต่างๆ ก่อนที่คุณจะขับรถเป็นการเข้าใจวิธีสร้างโครงเรื่องที่น่าติดตาม สร้างตัวละครที่คนอ่านจะรักหรือเกลียดได้จริง ๆ สร้างบรรยากาศที่คนอ่านรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นได้ ทักษะพื้นฐานพวกนี้แหละครับที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้นักเขียนสามารถสื่อสารแนวคิดหรือสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนออกมาได้อย่างมีพลัง
อืม ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเห็นด้วยทั้งหมดนะคะ คือเข้าใจประเด็นเรื่องการเรียนรู้พื้นฐานนะ แต่ในอีกทางหนึ่งกรอบของคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีมันท้าทายทั้งคนอ่านและคนเขียน ให้ต้องคิดลึกไปกว่านั้น มันบังคับให้เราต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าเรื่องราวที่เรากำลังอ่านหรือกำลังเขียนอยู่นี้ มันกำลังทำหน้าที่อะไรในสังคม มันแค่เล่าเรื่องสนุกๆ หรือมันกำลังสะท้อนความจริงแบบอธินิยม มันกำลังวิพากษ์วิจารณ์สังคมอย่างตรงไปตรงมา หรือมันกำลังสำรวจจิตใต้สำนึกที่ซับซ้อนแบบเหนือจริง การตั้งคำถามแบบนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ผลักดันให้ศิลปะมันก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่การทำตามสูตรสำเร็จ ดิฉันว่าเหตุผลที่ซาเกะยังคงเป็นอมตะเหนือกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะการวิพากษ์ความโลภในเชิงสัญลักษณ์ของมัน ยังคงเป็นจริงเสมอไม่ว่ายุคสมัยไหน ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันมีตัวละครที่ดีหรือบรรยากาศที่สมจริงเท่านั้น มันคือสารที่ทรงพลัง ซึ่งกรอบการวิเคราะห์เชิงเนื้อหาและรูปแบบ ช่วยให้เราถอดรหัสมันออกมาได้
คุณรู้ไหมผมว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ได้ขัดแย้งกับสิ่งที่ผมคิดนะ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของลำดับขั้นในการเข้าถึงวรรณกรรมมากกว่า คือผมมองว่าเราต้องชื่นชมศิลปะในการปั้นตัวละครฮายิซะ และสร้างโลกของสนามวัวชนของมนัสให้ได้เสียก่อน เราถึงจะสามารถก้าวไปสู่การตีความสารที่ซ่อนอยู่ข้างในได้อย่างเต็มที่ กรอบของเจือสตเวทินมันเหมือนประตูบานแรกที่เปิดพาเราเข้าไปในโลกของเรื่องสั้น พอเราเข้าไปแล้วเราเข้าใจแล้วว่าผู้เขียนใช้เครื่องมืออะไรบ้าง จัดวางองค์ประกอบต่างๆ อย่างไร ตอนนั้นแหละที่เราถึงจะเริ่มเห็นภาพใหญ่ ว่าเขาใช้เครื่องมือทั้งหมดนี้ เพื่อสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้นขึ้นมา
แต่ดิฉันกลัวว่าการแยกศิลปะกับสารออกจากกันแบบนั้นน่ะ อาจจะทำให้เราพลาดหัวใจสำคัญไปนะคะสำหรับดิฉันแล้วกรอบของคุณสุชาติไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญของกลวิธีเลย แต่เป็นการมองแบบองค์รวมว่ากลวิธีทั้งหมดนั้นมันทำงานร่วมกันอย่างไรเพื่อสร้างความหมายในระดับสังคมและปรัชญาขึ้นมา มันคือการมองข้ามชิ้นส่วนแต่ละชิ้น ไปเห็นภาพรวมทั้งหมด ซึ่งทำให้เราเห็นคุณค่าของซาเก๊าะในฐานะวรรณกรรมที่กำลังตั้งคำถามสำคัญต่อความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่ในฐานะเรื่องเล่าที่ประกอบขึ้นอย่างดีเรื่องหนึ่งเท่านั้น มันคือการมองว่าศิลปะและสารคือสิ่งเดียวกัน ไม่สามารถแยกขาดจากกันได้
ผมยังคงเชื่อมั่นว่าการจะเข้าถึงหัวใจของงานเขียนของมนัสจรรยงค์ได้อย่างแท้จริงนั้น ต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจในองค์ประกอบพื้นฐานของการประพันธ์เสียก่อน ความสามารถในการสร้างตัวละครที่มีเลือดเนื้อ มีชีวิตจิตใจอย่างฮะยีซะ และการสร้างบรรยากาศของสังคมวัวชนในเรื่องซาเก๊าะที่สมจริงจนเราได้กลิ่นดินในสนาม คือรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง ที่ทำให้การตีความในมิติอื่น ๆ รวมถึงมิติเชิงสัญลักษณ์ที่คุณพูดถึง สามารถเกิดขึ้นได้อย่างทรงพลังครับ หากไม่มีรากฐานที่จับต้องได้นี้ ความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งก็อาจจะไม่สามารถกระทบใจผู้อ่านได้ลึกซึ้งเท่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ครับ
ในขณะที่ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าฝีมือเชิงช่างของมนัสนั้น เป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่สำหรับดิฉัน พลังที่แท้จริงของซาแกะ และสิ่งที่ทำให้มันเป็นวรรณกรรมอมตะ อยู่ที่ความลุ่มลึกทางความคิด และการวิพากษ์สังคมอย่างแหลมคมของมันค่ะ กรอบการวิเคราะห์ของคุณสุชาติสวัสดีศรีช่วยให้เราก้าวข้ามจากการชื่นชมเพียงแค่วิธีการ ไปสู่การขบคิดถึงเป้าหมายของเรื่อง นั่นคือประเด็นเรื่องความโลภ การต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ระหว่างสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ กับศักดิ์ศรีของสัตว์ ซึ่งทำให้เรื่องนี้กลายเป็นวรรณกรรมที่ยังคงท้าทายความคิดของเรามาจนถึงทุกวันนี้
ที่เราคุยกันมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่ามุมมองทั้งสอง ต่างก็เผยให้เห็นความซับซ้อนของเรื่องสั้นเพียงเรื่องเดียวได้แตกต่างกันออกไปนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องว่ากรอบไหนถูกหรือผิด แต่เป็นเรื่องว่าเราเลือกใช้เครื่องมือไหนเพื่อส่องเข้าไปดูอะไรในตัวบทวรรณกรรม
ใช่เลยค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่กรอบที่ขัดแย้งกัน แต่เป็นกรอบที่เติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้ กรอบหนึ่งช่วยให้เราชื่นชมความงามของงานฝีมือ อีกกรอบหนึ่งช่วยให้เราเข้าใจพลังของเนื้อหา ซึ่งผลงานของมนัสจรรยงค์ก็มีทั้งสองอย่างนี้อย่างสมบูรณ์ และยังคงเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ท้าทายการตีความของเราอยู่เสมอ
ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ายังมีอีกหลายแง่มุมให้เรากลับไปสำรวจในงานเขียนเหล่านี้ต่อไปครับ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกใช้กรอบการวิเคราะห์แบบใดก็ตามสำหรับวันนี้เวลาของเราใน The Debate ก็หมดลงแล้วครับ
และพบกันใหม่ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ